ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับผมในเอ็มนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาตกหมึกที่เกาะขามใหญ่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กินข้าวกินปลาแล้วก็ไปผูกเปลไว้ก่อนนะเพราะวันนี้โดนฝนมาค่อนข้างที่จะเปียกอยู่เหมือนกัน นะครับ วันนี้ผมก็จะมาค้างหนึ่งคืนเหมือนกันแล้วก็กลับพรุ่งนี้ นะครับกลับพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวจะมีผลงานมาฝากนะหรือเปล่านะครับ ก็ฝากติดตามชมแล้วกันนะครับ ก็ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกบเลาะตลิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะยังไงเดี๋ยวสั่งข้าวกันแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัวนะครับแล้วกินข้าวแล้วก็จะไปที่ศาลาไปผูกเปลทิ้งไว้นะไปยังไงขอตัวเตรียมตัวก่อนแล้วกันครับ มันจะมืดแล้วไปกัน ก็เดี๋ยวยังไงมัดอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยเสร็จนะเดี๋ยวเราจะลุยกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่า ก็หาหมึกช่วงหัวค่ำนะมาใส่มาม่าก่อนแล้วกัน นะตอนนี้ยังไม่ได้ตีสักไม้เลยนะครับ มืดแล้วนะแล้ว ผมก็เลยมาผูกเปผูกอะไรไว้ก่อนนะครับ กลับมาจะได้เหนื่อยๆจะได้นอนเลยนะก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าฝนก็ลงเม็ดนะวันนี้ฝนก็ลงเม็ดอยู่ตลอดนะครับ ยังไม่ขาดเม็ดดี นะก็หวังว่านะครับ หวังว่าฝนจะหยุดตกนะครับ แล้วเราจะมีหมึกมาให้นานาได้ดูกันนะยังไงคืนนี้ก็ บู๊กันเลยแล้วกันไป มาแล้วครับหมึกตัวแรกของเราในค่ำคืนนี้ ก็เล็กหน่อยนะแต่ก็นับหนึ่งแต้มแล้วกันครับ นะครับก็โดนของใหญ่แล้วนะครับนี่หมึกตัวเบิ่มเลยดูก่อนโอ้โหเหลืองทองเลย โดนของใหญ่อีกแล้วนะครับหมายเด็ดหมายเด็ดเลยตรงนี้ วู้เริ่มเลย วู้ ครับไซส์ใหญ่ไซส์เริ่มเลย ว้าวตัวนี้ก็มีครึ่งโลได้อยู่ โดนหมึกใหญ่แล้วนะครับ เป็นไงไซส์โอ้โห สวยงามเลย วู้ นี่ก็โดนอีกตัวหนึ่งไซส์สวยเลย โอ้ นี่นะครับ หมึกสดๆนะครับมาไซส์ใช้ได้เหมือนกัน ไปยังไงตกต่อคืนนี้ยังอีกยาวไกลลุยต่อ อีกตัวมาแล้วครับไซส์สวยด้วย โอ้นี่เจอแต่ไซส์สวยๆนี่เลย โอ้ อีกตัวหนึ่ง นะครับก็ไซส์ก็โอเคเลย นะก็ไซส์นี้ก็พอ สวยเลยแหละ ก็หลังจากที่เราเดินไป นะครับได้สักพักหนึ่งแล้วนะเราก็จะเดามาแช่หมึกก่อนแล้วกัน นี่นะครับเป็นผลงานนะก็มีไซส์สวยๆสวยๆเลยไปเดี๋ยวแช่หมึกกันก่อน อะไร นี่ นะครับ ก็ได้ไซส์สวยๆเลย นะอ๋อ นะก็หลายตัวอยู่ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ผลงานรอบหัวค่ำนะครับเดี๋ยวไงเราแช่กันก่อนแล้วกัน แล้วก็จะนั่งพักสักแป๊บนึงก่อนกินน้ำกินท่านะครับแล้วก็จะไปเดินต่อนะตอนนี้น้ำมันเริ่มลงนะครับ ลมก็เริ่มพัดแรงนะก็เดี๋ยวจะเดินเลาะฝั่งสลาหนึ่งนะครับสลาหนึ่งแล้วก็ไปทางไฟแล้วก็อาจจะลงไข่เค็ม นะครับ ก็เดี๋ยวดูแล้วกัน อันนี้ไงก็แช่หมึกเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เน่านะยังไงกินน้ำเสร็จก็อาจจะไปต่อแล้วกันไปยังไงเราแช่หมึกกันก่อนครับ นะค่อนข้างที่จะหาตัวยากเหมือนกัน แล้วก็ ลมก็แรงฝนก็ตกนะแถมน้ำตอนนี้น้ำก็เปลี่ยนด้วย นะครับ ยังไงต้องขอพักเอาแรงก่อนแล้วกันยังไงเจอกันต่อตอนเช้าแล้วกันครับผม ไปคุณนายครับผมหลับก่อน เช้านี้ก็เดี๋ยวเรามาลง กันที่ตรงหมายเรือพังก่อนเลยนะครับเนี่ยหมายเรือพังนะก็มายืนตีตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน เช้าแล้วเราก็มาหาหมึกกันต่อนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี่โอ้โหหาตัวยากน่าดู ไปยังไงลุยกันเลยแล้วกัน มาแล้วหมึกตัวน้อย ก็เป็นหมึกไซส์จิ๋วนะ นี่เลย นะครับอีกตัวหนึ่ง นะก็เป็นหมึกไซส์ ไม่ได้เท่าไหร่หรอกกินได้นะรุ่นนี้ ติดมาหนวดเดียวอ่ะหลุดไปแล้ว นะนี่นะครับก็อีกหนึ่งตัว ยังไงก็เดินตกมาได้ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะนี่ก็กี่โมงแล้วเนี่ย นี่ก็8 โมง8 โมงแล้วนะครับ ก็ฝนก็ทำท่าจะตกนะฮะฝนก็ทำท่าจะตกแล้วเหมือนกัน ยังไงก็เดี๋ยวพักต้มมาม่ากินก่อนแล้วกันนะกินกับปลาหมึกนะเอาหมึกสดใส่ไปด้วยนะครับนี่เลยนี่เลย หมึกสดด้วย นะครับก็เดี๋ยวยังไงกินข้าวเช้ากันก่อนต้มมาม่าหมึกสด นะครับเดี๋ยวยังไงเติมพลังเสร็จก็ค่อยเดินต่อแต่ว่าก็ดูสภาพฟ้าฝนก่อนแล้วกันนะครับฟ้าฝนก็ทางมืดครึ้มมาอีกแล้วก็ นะไม่รู้ว่าเนี่ยรอบเลยไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่าหรือมันจะยังไง นะครับก็ทักทายนะทุกท่านด้วยนะครับที่มาตกหมึกบนเกาะขามนะที่อุตส่าห์เดินเข้ามาทักทายนะครับยังอุตส่าห์จำผมได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวขอ ต้มมาม่ากินข้าวเช้าก่อนแล้วกันยังไงก็หิวเหลือเกิน เหนื่อยด้วย ไปกินมาม่า อืม เฮ้ย เฮ้ย ก็เมื่อคืนก็อยู่กับลุงยุทธเนี่ยครับโอ้โหฝีมือแกใช้ได้เหมือนกัน
เกือบตาย
เกือบตายแต่อะไรนะหมึกใหญ่เราปล่อยใช่ไหมเราแต่หมึกเล็ก
หมึกใหญ่ปล่อยหมดเอาแต่หมึกเล็กไปต้มมาม่า
<laughs>
ผมไม่ต้มมาม่าหมึกใหญ่ไม่เอา
เออ หมึก
ไม่ลอย
ไหนดูลุงยุทธไหนโอ้โหลุงยุทธนี่ฮะลุงยุทธ
เอาแต่หมึกเล็กๆ อยู่ท่าเรืออีก2 ถุง
เออ แน่นอน
นั่งอัดเป้าอยู่นู่น
<laughs> นะตัวเล็ก นี่นะเขาโดนปลาไม่รู้ปลาอะไรครับโอ้ยสีขน อ๋อข้างเหลือง นี่ข้างเหลือง โอเคเลยแหละ ไปเดี๋ยวเราไปดูปลาข้างเหลืองก่อนแล้วกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับปลาข้างเหลืองนะเขาก็ตกได้ตัวไซส์ทอดเลยแหละ โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
อ้าวนะแกโดนข้างเหลืองอีกตัวแล้ว โอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ ตาหวาน ไซส์ฝ่ามือเลยอะ3 นิ้ว 4 นิ้ว โอเคโอ้ไซส์สวยไซส์สวย นี่โดนอีกแล้วครับมา โอ้ ก็ เมื่อกี้เดินไปนะครับจนถึงเลยเรือพังไปหน่อยนะครับก็กลับมานี่ก็ จะเที่ยงแล้วนะ ยังไงวันนี้หาตัวยากจริงๆตอนกลางวัน นะครับก็คงต้องกลับกันแล้วนะยังไงก็ไม่ดื้ออยู่แล้วกัน นะครับก็น่าจะพอแค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปตกหมึกเกาะขามวันนี้ นะครับก็ยังไงดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกบเลาะตลิ่งบายนายเอ็มของผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับว่า ผมจะไปตกอะไรนะวันนี้ก็ตกหลากหลายเหลือเกิน นะครับยังไงเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ